สวัสดีครับ พบกับข่าวประจำสัปดาห์สรพ6รายงานโดยผมนายจตุพรแก้วศรีนักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ ข่าวประชาสัมพันธ์สรพ6ประจำวันที่ 14 ถึงวันที่ 18 กุมภาพันธ์ พศ 2565 ผลการปฏิบัติงานสรพ6รับคำร้องคล7จำนวน 4 เรื่อง ลูกจ้างเกี่ยวข้อง 10 คน เป็นเงินจำนวน 48,165 บาท พนักงานตรวจรายงานดำเนินการให้ลูกจ้างได้รับสิทธิตามกฎหมายจำนวน 2 เรื่อง ลูกจ้างเกี่ยวข้อง 7 คน เป็นเงินจำนวน 61,749 บาท วันที่ 14 กุมภาพันธ์ พศ 2565 นางศรีนาถบุญเนตร ผอ.สรพ6มอบหมายให้นางสาวรุจาภาฉายสิว นักวิชาการแรงงานดำเนินการช่วยเหลือลูกจ้างจำนวน 1 คน ให้ได้รับค่าจ้างเป็นเงิน 17,117 บาท 95 สตางค์ ในวันเดียวกัน นางศรีนาถบุญเนตร ผอ.สรพ6ได้มอบหมายให้นางสาวนพวรรณ จรดล นักวิชาการแรงงานชำนาญการ นางพรพันธ์เหมือนแก้ว นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนายณัฐวุฒิ ไกรณรงค์ นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เข้าตรวจแคมป์ก่อสร้างและประชาสัมพันธ์ การดำเนินมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา และขอความร่วมมืองดจัดงานเลี้ยงสังสรรค์ เพื่อหลีกเลี่ยงการรวมกลุ่ม และลดความเสี่ยงต่อการติดเชื้อในลักษณะคลัสเตอร์ รวมถึงมอบสื่อสร้างการรับรู้การป้องกันการเข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด วันที่ 17 กุมภาพันธ์ พศ 2565 ผู้ตรวจราชการกรม นางเจริญพิษ เอกอุลุ ได้เข้าตรวจราชการ ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกรุงเทพมหานครพื้นที่ 6 โดยมีนางศรีนาถบุญเนตร ผอ.สรพ6และเจ้าหน้าที่ เข้ารับการตรวจราชการรอบที่ 1 และรอบที่ 2 ประจำปีงบประมาณ พศ 2565 โดยผอ.สรพ6ได้นำเสนอผลการปฏิบัติงานภายใต้นโยบายกระทรวงแรงงาน วันที่ 18 กุมภาพันธ์ พศ 2565 นางศรีนาถบุญเนตร ผอ.สรพ6มอบหมายให้นางสาวนพวรรณ จรดล นักวิชาการแรงงานชำนาญการ นายจตุพรแก้วศรี นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ และนางสาวสุภาวดี เรืองรัศมี นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ ประเมินเพื่อการรับรองมลท 8001-2563 ระดับพื้นฐานต่อเนื่อง ณ บริษัทสิ่งทอซาติน จำกัด วันที่ 18 กุมภาพันธ์ พศ 2565 นางศรีนาถบุญเนตร ผอ.สรพ6มอบหมายให้นางพรพันธ์เหมือนแก้ว นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมเป็นวิทยากรในโครงการสัมมนาเชิงปฏิบัติการ เพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานอาสาสมัครแรงงานกรุงเทพมหานคร ประจำปีงบประมาณ พศ 2565 ณ โรงแรมเดอะพาลาโซ กรุงเทพมหานคร สรพ6สร้างการรับรู้จำนวน 2 เรื่อง 1. Service Charge ถือเป็นค่าจ้างหรือไม่ 2. ลูกจ้างทะเลาะวิวาทในที่ทำงานมีสิทธิได้รับค่าชดเชยหรือไม่ ผ่านช่องทาง Facebook มีผู้ติดตาม 1,588 คน ผ่านช่องทาง LINE Application จำนวน 6 กลุ่ม สมาชิกจำนวน 691 คน ผ่านช่องทางเว็บไซต์ มีสถิติเข้ารับชม ในรอบวันที่ 14 ถึงวันที่ 18 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2565 จำนวน 3,887 ครั้ง ผม นายจตุพร แก้วศรี นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ รายงาน และติดตามรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์สำนักงาน www.area6@labor.go.th Facebook และ YouTube สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกรุงเทพมหานครพื้นที่ 6 กสล.คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน